สิ้นทุกข์เพราะสิ้นกรรม ภิกขุทั้งหลาย มรรคใดปฏิปทาใดเป็นไปเพื่อความสิ้นแห่งตัณหา พวกเธอจงเจริญซึ่งมรรคนั้นปฏิปทานั้น ภิกขุทั้งหลาย มรรคนั้นปฏิปทานั้นเป็นอย่างไรเล่า นั้นคือโพชฌงค์เจ็ด กล่าวคือสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์ เมื่อตรัสดังนี้แล้วท่านพระอุทายิทูลถามว่า เจริญโพชฌงค์เจ็ดนั้นด้วยวิธีอย่างไร ตรัสว่า อุทายิ ภิกขุในกรณีนี้เจริญสติสัมโพชฌงค์ชนิดที่อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ เป็นโพชฌงค์อันไพบูลย์ถึงซึ่งคุณอันใหญ่หลวงหาประมาณมิได้ไม่มีความลำบาก ภิกขุในกรณีนี้เจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ชนิดที่อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ เป็นโพชฌงค์อันไพบูลย์ถึงซึ่งคุณอันใหญ่หลวงหาประมาณมิได้ไม่มีความลำบาก ภิกขุในกรณีนี้เจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ชนิดที่อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ เป็นโพชฌงค์อันไพบูลย์ถึงซึ่งคุณอันใหญ่หลวงหาประมาณมิได้ไม่มีความลำบาก ภิกขุในกรณีนี้เจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ชนิดที่อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ เป็นโพชฌงค์อันไพบูลย์ถึงซึ่งคุณอันใหญ่หลวงหาประมาณมิได้ไม่มีความลำบาก ภิกขุในกรณีนี้เจริญปีติสัมโพชฌงค์ชนิดที่อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ เป็นโพชฌงค์อันไพบูลย์ถึงซึ่งคุณอันใหญ่หลวงหาประมาณมิได้ไม่มีความลำบาก ภิกขุในกรณีนี้เจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ชนิดที่อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ เป็นโพชฌงค์อันไพบูลย์ถึงซึ่งคุณอันใหญ่หลวงหาประมาณมิได้ไม่มีความลำบาก ภิกขุในกรณีนี้เจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ชนิดที่อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ เป็นโพชฌงค์อันไพบูลย์ถึงซึ่งคุณอันใหญ่หลวงหาประมาณมิได้ไม่มีความลำบาก ภิกขุในกรณีนี้เจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ชนิดที่อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ เป็นโพชฌงค์อันไพบูลย์ถึงซึ่งคุณอันใหญ่หลวงหาประมาณมิได้ไม่มีความลำบาก ภิกขุในกรณีนี้เจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ชนิดที่อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ เป็นโพชฌงค์อันไพบูลย์ถึงซึ่งคุณอันใหญ่หลวงหาประมาณมิได้ไม่มีความลำบาก ภิกขุในกรณีนี้เจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ชนิดที่อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ เป็นโพชฌงค์อันไพบูลย์ถึงซึ่งคุณอันใหญ่หลวงหาประมาณมิได้ไม่มีความลำบาก ภิกขุในกรณีนี้เจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ชนิดที่อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ เป็นโพชฌงค์อันไพบูลย์ถึงซึ่งคุณอันใหญ่หลวงหาประมาณมิได้ไม่มีความลำบาก เมื่อเจริญสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ปิติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์อย่างนี้อยู่ ตัณหาย่อมละไป เพราะตัณหาละไปกรรมก็ละไป เพราะกรรมละไปทุกข์ก็ละไป อุทายิ ด้วยอาการอย่างนี้แลความสิ้นกรรมย่อมมีเพราะความสิ้นตัณหา ความสิ้นทุกข์ย่อมมีเพราะความสิ้นกรรม